ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ท่านผู้น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักและเคารพทั้งหลาย จงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเถิด การยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้นคือการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ แล้วออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงห้ามเอาไว้ ท่านพี่น้องครับ อัลกุรอานนั้นถือว่าเป็นฮัก เป็นสิทธิอย่างหนึ่งที่พวกเราทุกๆคนนั้นจำเป็นจะต้องรักษา อัลกุรอานนั้นเป็นสิ่งที่พวกเราทุกๆคนนั้นจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการท่องจำ เกี่ยวกับเรื่องของการทำความเข้าใจ การปฏิบัติตามและนำความรู้ที่เรามีอยู่ในอัลกุรอานนั้นไปบอกต่อหรือเผยแพร่ ท่านพี่น้องครับจะมีอายาต หรือบรรดาโองค์การต่างๆที่เราเรียกกันว่าซูเราะห์อัลลาซิมะห์ หรือบางคนเรียกว่าอายะห์ลาซิม ซึ่งแน่นอนตอนสมัยเราเด็กๆนั้นเราก็จะโดนบังคับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีโอกาสได้เรียนฟารดูอีน ในชั้นปีที่สามและชั้นปีที่สี่ก็จะมีการบังคับให้ท่องจำซูเราะห์อัลลาซิมะห์ ตั้งแต่ซูเราะห์วัดดูฮาจนกระทั่งถึงกุลอาอูซุบิร็อบบินนาส ท่านพี่น้องครับเคยสังเกตความหมาย ของอายะห์ต่างๆนี้หรือไม่ โดยเฉพาะในยิ่งในฟัรดูอีนชั้นปีที่สี่และชั้นปีที่สามนั้น ตั้งแต่ซูเราะห์วัดดูฮาไปจนกระทั่งถึงกุลอาอูซุบิร็อบบินนาส เป็นความหมายที่เกี่ยวข้องและผูกพันเกี่ยวกับชีวิตของเราทั้งนั้นเลย อย่างในวันนี้อินชาอัลลอฮ์ครับจะพยายามนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุเราะห์อัดดุฮา สุเราะห์อัดดุฮาแปลว่าเวลาสายเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้เริ่มต้นด้วยกับสุเราะห์นี้ด้วยกับวาวุลกอซัม วาวแห่งการสาบาน มีไม่กี่คำในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ใช้วาวกอซัมหรือว่าวาวสาบานนี้ผูกพันเกี่ยวกับคำที่ต่อท้ายนั่นแสดงว่าอัลลอฮ์ให้ความสำคัญ อายะของสุเราะห์นี้พระองค์ทรงตรัสว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัดดุฮา ขอสาบานกับเวลาสาย ท่านพี่น้องครับที่พระองค์ต้องพูดถึงเวลาสาย ก็เพราะเนื่องจากว่าเป็นเวลาที่พวกเราหลายๆคน กำลังยุ่ง กำลังยุ่งอยู่กับเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราบางคนออกจากบ้านในเวลาสายเพื่อที่จะไปส่งลูกบางคนรีบในการที่จะไปทำงาน บางคนอยู่กับบ้านก็จะยุ่งอยู่กับเรื่องของสวนผักให้น้ำ ให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่บางคนเลี้ยงนกก็จะยุ่งในเวลาสายช่วงของเวลานี้ ท่านพี่น้องครับแต่พระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเอามาสาบานเอาไว้วัดดูฮา มีศอลาห์หนึ่งมีละหมาดหนึ่งที่เราเรียกกันว่าศอลาตุดดูฮาท่านพี่น้องครับ ลองนึกดูว่ามันกี่ปีมาแล้ว กี่เดือนมาแล้ว ที่เราเองนั้นยังไม่เคยหรือไม่ได้ปฏิบัติ หรือที่หลงลืมไปแล้วว่ามีละหมาดดูฮาด้วย ศอลาตุดดูฮาถามตัวเองท่านพี่น้องว่ากี่ปีแล้วกี่เดือนแล้ว ที่เราไม่เคยละหมาดดูฮาเลย แต่ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้ากลับสาบานเอาไว้กับช่วงเวลานี้ นั่นเพราะว่าช่วงเวลานี้มันมีความสำคัญมันเป็นช่วงของการเปิดวัน บารอกัลลอฮุฟิลเยา อัลลอฮ์จะให้ความจำเริญอัลลอฮ์จะให้ความมีบารักัตในวันต่างๆด้วยกับการที่เรานั้นเปิดด้วยจั่วด้วยกับละหมาดดูฮา ท่านพี่น้องครับท่านอบูซัรริน ได้รายงานเอาไว้คล้ายๆกันกับท่านอบูฮุเรเราะห์ ท่านนั้นได้บอกว่าคนรักของฉันเอาซอนีคอลีลิน คนรักของฉันหรือว่าเพื่อนสนิทของฉันได้สั่งฉันเอาไว้ สามประการด้วยกันที่เขาสั่งอันไว้ บิซิยามิซาลาสติอายาม ให้ทำการถือศีลอดสามวันมินกุลลิชะฮรินในทุกๆเดือน เพื่อนรักของฉันคนนี้ไม่ต้องสืบนะครับท่านพี่น้องครับ เพราะว่าบรรดาซอฮาบะห์นี้เรียกท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าคอลีล เพื่อนสนิทเป็นคนรักนบีนั้นได้สั่งฉัน ท่านอาบาซัดดินบอกเอาไว้ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็บอกเอาไว้เช่นกันว่าสั่งเอาไว้สามอย่างด้วยกันอย่างที่หนึ่งคือการถือศีลอดในแต่ละเดือนถือสามวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกลางเดือนวันที่สิบสามวันที่สิบสี่และวันที่สิบห้านั่นหมายถึงพระจันทร์เต็มดวง ท่านนบีบอกว่าให้ทำการถือศีลอด อันที่สองนบีบอกเอาไว้ว่าวะอัลลาอานามุอิลลาอาลาวิตรินอย่าได้นอน จนกว่าจะละหมาดสามรอกะอัตละหมาดวิเตร และก็ประการที่สาม ที่เขานั้นได้สั่งฉันเอาไว้ก็คือตัส ซุบฮะตุดดุฮา ก็คือการละหมาดดุฮา ฟิสซะฟารีวัลฮาดอรี ไม่ว่าเรานั้นจะออกเดินทางหรือว่าเราอยู่กับบ้านท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย เราจะออกเดินทางหรือว่าเราอยู่ในระหว่างทางเราก็สามารถทำการละหมาดดูฮาได้วัลฮาดอรีหรือเราอยู่กับบ้าน ก็ให้เรานั้นทำการละหมาดดูฮาท่านพี่น้องก็ลองนึกดูแล้วกันว่า นานแล้วหรือยังที่เรานั้นยังไม่ได้ละหมาดดูฮาช่วงเวลาแคบๆรอกะอัดของละหมาดดูฮาน้อยที่สุดรอกะอัตไตนี่มีสองรอกะอัด หรือว่าช่วงกลางๆก็ละหมาดสี่ มากหน่อยก็ละหมาดแปดใครจะละหมาดสิบใครจะละหมาดสิบสองก็สามารถทำได้ถ้าหากว่าเรามีเวลาแต่ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ วันนี้แต่ก่อนที่เราจะออกจากบ้านเราใช้เวลากินข้าวสิบห้านาทีหรือว่ามื้อเช้าสิบห้านาทีตัดมันออกเหลือมื้อเช้าสักสิบนาทีแล้วอีกห้านาทีไปละหมาดดูฮาได้ไหมท่านพี่น้อง ก่อนที่เราจะออกไปละหมาดก่อนที่เราจะออกไปทำงานละหมาดดูฮาก่อนสักสองรอกะอัตท่านพี่น้อง วันนี้เชื่อเหลือเกินหลายต่อหลายคนท่านพี่น้องครับหมดเวลาซุบฮีแล้ว เราถึงจะออกไปทำการทำงานทำกิจการต่างๆไปโรงเรียนไปบริษัท ไปทำภารกิจท่านพี่น้องครับสองรอกะอัต เวลาแคบๆในการใช้เวลาละหมาดดูฮาเราทำได้ไหม แล้วอัลลอฮ์ตรัสเอาไว้นี่มาชาอัลลอฮ์ สองช่วงเวลาเวลาต่อไปพระองค์บอกว่าวัลไลลิอีซาซะจา และสองขอสาบานต่อเวลากลางคืนอีซาซะจาเมื่อมันเงียบสงัด อัลลอฮฺอักบัรท่านพี่น้องครับ ลองสังเกตดูนะ เวลาดูฮานี่มันกว้าง หมดเวลาซุโบฮ์จนกระทั่งเข้าเวลาซูรี มันเป็นเวลายาวมากเลยในเวลานั้นไม่มีฟัรดูสำหรับการละหมาดแต่มีนาวาฟิลมีละหมาดสุนัตก็คือละหมาดดูฮา เวลากลางคืนก็เช่นกันท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายหมดตั้งแต่แสงแดงที่ขอบฟ้าลับหายไปจนกระทั่งแสงอรุณจริงขึ้นซึ่งกินเวลานานเหลือเกิน บางทีอาจจะสิบชั่วโมงบางทีอาจจะสิบสองชั่วโมงท่านพี่น้องครับละหมาดอิชาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้านอนช่วงเวลาที่เราตื่นขึ้นมาในเวลากลางคืน เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจะเสด็จลงมาที่บัยติลอิซซะห์ชั้นฟ้าโลกดุนยามีหะดีษซึ่งที่รายงานเอาไว้ เพราะอัลลอฮฺจะไต่ถามว่าใครก็ตามที่จะมาขอฉันมีไหม ใครที่จะขอฉันเกี่ยวกับริสกีฉันจะให้ใครที่จะขออิสติฆฟาร์กับฉันฉันจะยกให้ใครที่จะเป็นผู้ที่ตอบัตตนฉันก็จะอภัยให้กับเขาท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายด้วยกับเวลาดังกล่าวสองเวลานี้วัดดูฮาและวัลไลลิอีดาซายะ เราก็ต้องนึกดูท่านพี่น้องครับ กี่ปีมาแล้วเหมือนกันกี่เดือนมาแล้วเหมือนกันที่เราไม่เคยตะฮัจญุดเลย เราดักเฉพาะรอมฎอนอย่างเดียวเพราะว่าศอลาตุตตะรอวีห์เป็นกิยามุลเลน เราเอาเฉพาะในรอมฎอนอย่างเดียวพอนอกรอมฎอนท่านพี่น้องครับไม่เคยกิยามุลเลนเลยไม่เคยตะฮัจญุดเลยนั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีครับ ใครครับที่พระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าบอกว่าควรที่จะละหมาดดูฮา ควรที่จะละหมาดกิยามุลเลน ตื่นขึ้นมาหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงสองเวลาดังกล่าวนี้มาวัดดะกะร็อบบุกะวะมากอลา คนนี้แหละครับ คนที่คิดว่าอัลลอฮ์ทิ้ง คนที่คิดว่าอัลลอฮ์ไม่ได้มองดูเรา คนที่คิดว่าอัลลอฮ์ไม่ช่วยเราคนที่คิดว่าอัลลอฮ์หูหนวกคนที่คิดว่าอัลลอฮ์ตาบอดคนที่คิดว่าอัลลอฮ์นั้นไม่ได้สนใจตัวเราเลยคนเหล่านี้นะครับท่านพี่น้องที่ต้องละหมาดดูฮาที่ต้องละหมาดกิยามุลเลล เพราะอัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่ามาวัดดะกะร็อบบุกะวะมากอลา เราไม่เคยทอดทิ้งเจ้าเลย อัลลอฮ์บอกแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกากะอันตะ อัลลอฮ์บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดว่าเราไม่เคยทอดทิ้งเจ้าเลย ในขณะที่หัวใจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคิดว่าอัลลอฮ์ทอดทิ้งท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์ตรัสกับท่านนบีมุฮัมมัดก็เหมือนกับตรัสกับเราเพราะพวกเราคืออุมมะฮ์มุฮัมมัดียะห์ เป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดดังนั้นใครก็ตามที่มีหัวใจคิดว่าอัลลอฮ์ทิ้งคิดว่าอัลลอฮ์ไม่ช่วยเหลือ ไม่เคยคุยไม่เคยปรึกษากับอัลลอฮ์เลยมีปัญหาในชีวิต ยิ่งในขณะนี้ท่านพี่น้องครับใครที่ประกอบธุรกิจจะรู้ทันทีว่ามันฝืดมันเคืองเหลือเกิน ใครที่มีอาชีพใครที่มีหน้าที่มีการงาน มีงานประจำท่านพี่น้องรักษามันให้ดีเหลือเกิน เพราะว่าในขณะนี้ท่านพี่น้องครับหลายต่อหลายคนตกงานหลายต่อหลายคนไม่มีงานทุกคนคิดว่าพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าไม่เมตตาลองดูสิครับสองเวลานี้ ดูฮาและวัลไลลีอีซาซะยาละหมาดดูฮาและละหมาดกลางคืนลองปรึกษาอัลลอฮ์ดูท่านพี่น้องครับ ชีวิตเราที่มันพบกับอุปสรรคชีวิตเราที่มันพบกับความคับแคบลองปรึกษาอัลลอฮ์ดู ไม่ใช่วันนี้ท่านพี่น้องครับโทรหาแต่คนอื่นโทรไปปรึกษาคนนั้นโทรไปปรึกษาคนนี้ผู้เดียวที่เราลืมปรึกษาคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งทั้งที่พระองค์ทรงบอกว่าวะลาซาฟะยุอตีกะร็อบบุกะฟะตัรฎอ อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ตรัสเอาไว้ว่ามุฮัมมัดเราไม่เคยทอดทิ้งเจ้ามาวัดดะกะร็อบบุกะวะมากอลาวะลัลอาคิเราะตุค็อยรุลละกะมินัลอูลา บั้นปลายของความอดทนย่อมดีกว่าในตอนต้นนั้นหมายถึงว่าอาคิเราะห์ ย่อมดีกว่าดุนยาท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายวันนี้ เราเฉลี่ยให้มัน balance กันไหมระหว่างดุนยากับอาคิเราะห์หรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงของเรา เป็นดุนยาหมดเลยไม่มีอาคิเราะห์เลยอัลลอฮฺอักบัร และเราจะให้ความยุติธรรมกับเวลาที่อัลลอฮ์ให้ได้อย่างไรท่านพี่น้อง วันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราเข้าหาอัลลอฮ์เพียงแค่ห้าเวลา เวลาละห้านาทียี่สิบห้านาทีต่อวันทั้งทั้งที่มนุษย์คนหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันหมดเลย และทั้งที่เรารู้นั่นแหละท่านพี่น้องครับว่าอาคิเราะห์ดีกว่าดุนยาแต่เราก็ยัง ให้เวลากับดุนยามากกว่าอาคิเราะห์ ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายลองเพิ่มสักสองเวลา จากเวลาฟัรดูห้าเวลาเพิ่มอีกสักสองเวลาคือเวลาดูฮา และเวลากิยามุลเลล เอาสองเวลานี้ท่านพี่น้องครับขอดุอาจากอัลลอฮ์ยกมือให้สูงสูงหลังละหมาด เงนมองฟ้าเพราะนบีก็ใช้สูตรนี้กอดนารอตะกัลลุบะวัจฮิกะฟิสสมะนบีก็ใช้สูตรนี้เหมือนมองฟ้าอยู่ตลอดเวลาอัลลอฮ์รู้แล้วว่าในใจเราต้องการอะไรท่านพี่น้องครับ ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายอัลลอฮ์การันตีเอาไว้เลย ใครก็ตามที่ไม่ทิ้งพระองค์นึกถึงพระองค์ ก้มกราบขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าวะลาซาฟะยุอตีกะร็อบบุกะ ฟะตัรฎออัลลอฮ์ก็จะให้ยุอตีกะ อัลลอฮ์ก็จะให้แก่เจ้า ฟะตัรฎอ กระทั่งว่าเจ้านั้นพอใจ ไม่ได้บอกนะครับว่าให้เท่าไหร่ แต่ให้จนกระทั่งเจ้านั้นพอใจ ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ สองสิ่งที่เรายืนยันได้อย่างชัดเจน สำหรับบุคคลที่ให้เวลาดูฮา และให้กิยามุลเลนสองอย่างอัลลอฮ์ยืนยันไว้ในกุรอานชัดเจนเลยว่าเขาจะได้รับ วะวะญะดะกะฎอลลังฟะฮะดะ เขาจะได้รับทางนำ วะวะญะดะกะอาอิลังฟะอักนา เขาจะพ้นจากความยากจน ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ด้วยกับเวลาจำกัด อาจจะพูดถึงซูเราะห์อัดดูฮานี้ได้ไม่ครบ แต่ก็นั่นแหละท่านพี่น้องครับในตอนต้นของซูเราะห์อัดดูฮาได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจน เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จสองประการที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจะให้ กับคนที่ให้เวลาแห่งการละหมาดดูฮาและการละหมาดกิยามุลเลนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل وسلم وزد وأنعم وعلى أسأل أبي القاسم سيدنا مولانا محمد وسلم رضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر الله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اتقوا الله أوصيكم وإياي أولا بنفسي بتقوى الله لطاعته لعلكم ترحمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وفتنتهما ومن عذاب النار اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مكاننا وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل بلدنا بلدا آمنا وسلاما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مكاننا وقريتنا واهدنا إلى صراط مستقيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا بالصلاة.